แกงส้มค่ะ สีน่ากินมากเลยค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน เพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้ยายก็จะแกงส้มเอ่อ เอ่อ ผักกาดขาวกินนะคะ ใส่ปลาซาบะนะคะปลาซาบะก็เอามาซีกเดียวละค่ะ วันนี้เอาแต่ช่วงกระดูกมาทำนะคะ ส่วนที่เหลือก็เก็บใส่ตู้แข็งไว้เหมือนเดิมละค่ะ หั่นๆแล้วก็ใส่ตู้แข็งไว้นะคะ ไว้ทำวันอื่นนะคะ ยายก็จะใช้พริกแกงส้มละลายลงไปก่อนนะคะ แล้วยายก็จะเอาส้มมะขามใส่ลงไปค่ะ ส้มมะขามก็เหมือนเคยละค่ะ ยายก็จะใส่แบบ ใส่ไปเลยนะคะ ไม่ไม่ ไม่คั้นนะคะ เพราะว่ายายกินทั้งกากอะค่ะ เพราะว่ากากของส้มมะขามเนี่ยทำให้ยายระบายนะคะ ยายเป็นโรคท้องผูกค่ะ ยายก็จะใส่ไปแค่นี้นะคะ เพราะยายกินออกเปรี้ยวนิดนึง ไม่ได้ทำคลิปนานแล้ว ก็เลยต้องทำละค่ะ ยายก็จะปล่อยให้น้ำแกงเดือดก่อนนะคะ พริกแกงส้มนี้ก็เป็นพริกแกงส้มที่ยายทำไว้นั่นแหละค่ะ ก็หมดแล้วนะคะ พอน้ำแกงเดือดยายก็จะใส่ผักละค่ะ นะคะ ปลายายจะใส่ทีหลังตอนที่ว่าเราปรุงรสแล้วค่ะ จะได้หยุดงานสักหน่อย เอาอีกแล้วค่ะ เพื่อนป่วย ผู้จัดการโทรมาอีกแล้ว ว่าจะต้องทำงาน ที่นี่ไม่เหมือนประเทศไทยหรอกค่ะ ประเทศไทยทำมากได้โบนัสมาก แต่ที่นี่อะไรก็เหมือนกันหมด แม้แต่คนป่วยเขาก็ได้เท่าเรา แต่เราอะป่วยนิดป่วยหน่อยเราก็ไม่เคยป่วยเพราะเพราะเราป่วยไม่เป็นนะคะ บอกตรงๆว่าเราป่วยไม่เป็น ไม่รู้ป่วยอะไร สงสัยจะกลับมาเป็นอีกหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะ ไอ้โรคระบาดเนี่ยเพราะเขาเป็นเคยเป็นไปครั้งหนึ่งแล้วแต่ฉีดวัคซีนแล้วแต่วัคซีนน่ะ มันก็ไม่ได้มันก็ไม่ได้ป้องกันมันแค่ไม่ให้เราอาการหนักขึ้น เท่านั้นเอง คือ ป้องกันมันไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะเอาพูดกันตรงๆว่ามันไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ยายก็ไม่ได้ถามว่าเขาเป็นโรคอะไรนะตอนนี้คือป่วยอะไรเพราะว่าผู้จัดการโทรมายายก็ได้แต่รับปากว่าเออยายทำงานนะอะไรประมาณนั้นนะ เดี๋ยวค่อยมาดูให้น้ำแกงเดือดเดี๋ยวหน้ามันจะนานเกิน พอน้ำแกงเดือดนะคะ ยายก็จะปรุงรสค่ะ เราใส่ส้มมะขามก้อนลงไปแล้วใช่ไหมคะตอนนี้เราก็มาใส่ น้ำตาลค่ะ ที่จริงแกงส้มต้องใส่น้ำตาลปี๊บนะคะแต่เราไม่มีไม่มีเราก็มีอะไรก็ใส่ลงไปอย่างนั้นนะคะ สูตรยายเหมือนเดิมแล้วค่ะ จะไปหาให้ครบเครื่องแบบที่เราประเทศไทยเราไม่มีหรอกนะคะ วันนี้ยายก็ใส่อันนี้ชูรสค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ทีนี้ก็เป็นน้ำปลานะคะยายก็จะใส่ลงไปแค่นี้เลยค่ะ ใส่ลงไปนะคะ พอได้แล้วอันนี้มะเขือเทศค่ะยายก็จะใส่ไปทั้งลูกนี้เลยนะคะ หอมมากเชียวหอมทีเดียวแหละ พอเสร็จแล้วอันนี้คือปลาค่ะทั้งกระดูกทั้งเนื้อทั้งอะไรนี่อันนี้ช่วงเนื้อช่วงกระดูกนะคะ ยายก็ใส่ลงไปทีนี้ยายใส่ลงไปแล้วยายยังไม่คนนะคะเขี่ยนิดนึงให้ปลามันจม นะคะรอสักแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวค่อย มาชิม พอเสร็จแล้วยายก็จะชิมค่ะ อือหือ ให้รสชาติเลยค่ะส้มมะขามก็ออกแล้วนะคะ ค่ะเปรี้ยวพอดี เท่านี้ก็ได้แกงส้มกินแล้วค่ะหนึ่งหม้อนะคะ ได้ ยายเป็นคนกินผักเยอะนะคะ แกงส้มนี่ยายก็กินเอ่อ โดยมากจะกินผัก แต่ปลาน่ะ ทำให้มันได้เป็นเหมือดนั่นแหละค่ะ โชคดีและมีความสุขทุกคนนะคะ เดี๋ยวยายก็จะกินข้าวแล้วค่ะ ปลอดภัยกันนะคะ เสร็จแล้วค่ะ แกงส้มมากินด้วยกันนะคะ สีสวยน่ากินเลยค่ะ มากินข้าวมื้อเที่ยงกันค่ะ